ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ แหมแปลกตานะครับ มีของ ใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับนี่วันนี้ก็มีของเก่าแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ก็ได้ของ แปลกๆนะครับ เป็นพวกอ่าเป็นพระกูเก่าอะไรอย่างงี้นะครับ ได้มา หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ได้มาบ้านๆด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ เป็นอันนี้เป็นตุ๊กตาวัดพับนะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าของเดิมนะ เปิดที่ของเก่าของเดิมก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ นะครับ นี่ รับประกันความสวยความแท้เลยนะครับนี่ ตุ๊กตาวัดพลับนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูครับเนื้อ สวยๆเป็นยังไงนะครับ โอ้ เนื้อ พอดีกล้องกล้องเราไม่ดีนะครับขออภัย พอดีกล้องผมก็ไม่ได้อยู่ ชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ ต่อมาชิ้นที่สองครับเป็น อันนี้ผมก็ได้มาเมื่อวันเสาร์นี่นะครับ เดินตลาดมา เป็นเต่า ไม่รู้ว่าที่ไหนกันนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าที่ไหน เต่าแปลกๆเก่าๆนะครับ ไม่รู้ว่าตีหลวงพ่ออะไรนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ ชื่นชอบก็ทักมาได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ โอ้ย มีมดด้วยนะครับ ต่อมาชิ้นที่สามนะครับ เป็น อันนี้เป็น หลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้เป็นคนละเนื้อกับ ที่เคยเอาลงไปนะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับ นี่อันนี้มีจานข้างหลังด้วยนะครับ เป็นสององค์จานสององค์จานนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก องค์ไม่ตัดนะครับ ก็เห็นแปลกๆนะครับ ได้มาเพราะชอบและก็แปลก นะครับ ต่อมาเป็น หลวงปู่ศุขเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในเลี่ยมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ แบบนี้คล้ายๆแบบนี้ก็เคยได้มานะครับ น่าจะเคยได้มาองค์หนึ่งนะครับ นี่ข้างหลังก็มีจาน อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าเนื้อตะกั่วนะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่นี้ผมก็ได้มาใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นปกโพหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่ <coughs> อันนี้เขาเลี่ยมนะน่าจะเลี่ยมเลี่ยมใหม่ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สวยๆแบบนี้นี่ โอ้โห ผมว่าต้องไม่พลาดแน่นอนนะครับ ขออภัยนะ มีมด ดูเนื้อเขานะครับ ข้างหน้าผมไม่แน่ใจว่าเขาลงถมรักแล้วแปะทองหรือเปล่านะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเนี่ย โคตรสวยเลยนะครับองค์นี้ เจ้าของน่าจะเลี่ยมเก็บสภาพไว้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ได้มาจากแผงบ้านๆนะครับ บางชิ้นได้มาจากแผงบ้านๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะครับ หนุมานหลวงพ่อกลวย เนื้อดินนะครับ ได้มาเมื่อเสาร์นู้นนานละก็ไม่รู้เป็นปีปีปีไหนนะครับเนี่ย นะซื้อมาเพราะชอบนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ชื่นชอบก็สามารถแอดไลน์บน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับ นี่นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับ นี่โอ้โหอันนี้ก็ได้มาเก่าบึกนะครับ สายหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องไม่พลาดนะครับ ครับวัดห้วยเขนด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าแถวนี้มีกล้องหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูนะครับโห ไม่ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ซูม ซูมให้ไม่ชัดขออภัยทีนะ พอดีกล้องก็ไม่ค่อยดี อันนี้ผมว่าจำพิมพ์ไม่ได้นะครับ แต่เก่ามาก โคตรโคตรเก่า ครับพี่ๆท่านใดที่ซื้อ อ่าพิมพ์นิยมกับกีตาร์ไปจนเบื่อแล้วก็มาห้วยเขียนได้นะครับ นี่อันนี้ก็ ภูมิใจนำเสนออีกองค์หนึ่งนะครับ เป็น เรียกว่าพิมพ์ขี้พิมพ์ขี้ตาพิมพ์แต่งนะเป็นพิมพ์ชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ได้มาจากแผงชาวบ้านนะชาวบ้านเขาก็เอามาวางกัน นะครับ ถามเขาก็ได้ความรู้มานะครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ <coughs> โอ้ สุดยอดนะครับ แปลกๆแบบนี้นะครับ พี เอฟ ซี เคยเห็นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น ซุ้มก่อ อันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อ เนื้อโลหะ เนื้อ อะไรผสมนะ อันนี้ไม่ใช่เนื้อดินนะครับ ไม่ใช่เนื้อดิน ผมไม่รู้ว่าจริงๆเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับ ก็ได้มาคู่กันกับ นางพญาอีกองค์หนึ่งนะครับ ไม่เคยเห็น ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ พอดีแบบเดินเจอในตลาดก็ มาเก็บไว้ศึกษานะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเนื้อดินนะครับ น่าจะผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าเนื้ออะไร แต่ไม่ใช่เนื้อเนื้อดิน อยากดูรูปองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับ ทัก มาสอบถามทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ผมก็ไม่รู้จะมาทำอะไรพี่ๆดูนะครับ อากาศจะนอนพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้เตรียมไป วิไลนะครับ ขออภัยนะ มี <laughs> มีมดมาถ่ายบนหน้าจอเฉยเลย อันนี้ก็เป็น รูปหล่อ รูปหล่อใหญ่มาก หลวงพ่อเดิมนะครับ ปกติปกติจะเห็นแต่องค์เล็กนะ นี่ผมเห็นองค์ใหญ่ ก็ แปลกๆ อีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อเดิม วันนี้ก็พระ เยอะนิดนึงนะครับ นี่เมื่อวานขายไปเป็น เขาเรียกว่าอะไร ขุนแผนบ้านกลาง อะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอกกุบ้านกลาง เมื่อวานขายไปคนละเนื้อกับ กับองค์นี้นะ แต่ว่า เป็นพิมพ์เดียวกัน ที่ว่าออกเนื้อออกขาวๆนะครับ อันนี้ก็เคยเอาลงไว้นานแล้วนะครับในคลิป เผื่อพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่เคยเห็นก็ จะได้เห็นกันนะครับ ต่อมามาต่อที่ พระปิดตากันนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วหรือเปล่านะครับแบบนี้ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ตะกั่วหรือชิ้นหรืออะไรนะครับเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน พี่ๆคนไหนนะครับสายของเก่านะวันนี้ถ้าเข้ามาแล้วไม่ถูกใจนี่โอ้โหถือว่าพลาดนะครับ หลายชิ้นนี่ <laughs> นานๆกว่าจะเจอนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญนะผมไม่รู้ที่นะว่าเป็น ที่ไหนนะครับ เก่าเห็นเขาเก่านะครับ ได้มาจากบ้านๆนะครับ สองสี่ห้าเก้า หลวงพ่ออะไรนะผมไม่รู้นะครับไม่คุ้นไม่ค่อยคุ้นนะครับ พระปิดตานะครับนี่นี่เป็นลงรักเก่าๆเลย ครับ รักแท้ <coughs> ส่วนใหญ่ที่เคยได้มาก็จะเป็นประมาณว่าลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับแต่องค์นี้ไม่มีปิดทอง นะครับ ชิ้นต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ อยากจะให้พี่ๆ ชมกันนะครับเป็น จอบหลวงพ่อเงินนะครับ นี่โอ้โห สุดยอดของความเก่านะเผื่อมีพี่ๆท่านใดหลงเข้ามาดูนะครับอยาก ได้ของดีนะครับนี่ โอ้โห หาสุดยอดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ จอบหลวงพ่อเงิน ก็น่าจะเป็นจอบเล็กนะครับ ราคาใช้ได้ <coughs> ต่อมาเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อเปิดๆเก่าๆ วันนี้ก็น่าจะนานนิดนึงน่าจะสิบกว่านาทีแล้วนะครับตอนนี้ ก็ดูกันเพลินๆนะครับวันอาทิตย์นะครับท่านใดที่ว่างๆก็ นี่เปิดชมได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่คอยติดตาม คอย support นะครับในเรื่องการเช่าบูชากันนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับนี่อันนี้ก็เป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมกสิทธิ์ องค์นี้ก็ที่อยู่ใน หนึ่งในที่หลุดจองข้ามปีแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมได้ลงหรือเปล่าองค์นี้นะพอดีอยู่ใกล้มือพอดีก็เลยหยิบมา ให้พี่ๆชมกัน เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ แท้แน่นอน วันนี้ก็ได้มาเป็นผิวกรุนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน วัดท่ามะไฟนะครับ นี่ผิวกรุเลยนะครับ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับต่อมาเป็น พระอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็อยู่นานแล้วก็เอามาวางให้หลากหลายนะครับนี่ มียันมีจานมีอะไรนะครับข้างหลัง วันนี้พอเวลาเวลาเขย่าเหมือนมีแบบเป็นกิ่งมีอะไรด้วยนะครับเนี่ย เผื่อใครชอบนะครับวันนี้ลงไป รู้สึกว่าหลายคลิปหลายคลิปมากนะครับ มาที่ชิ้นสุดท้ายของเรานะครับเป็นหลวงพ่อไปนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อไป นะครับ ที่ระลึก อยากดูรูปองค์ไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปกับที่หลวงพ่อไปนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ยังคอยติดตามกันนะครับหรือใครเข้ามารับชมใหม่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ